โอ้ โอ้ จ้า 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 เอา นี่มันวิดีโอนี่นา เออ ครับ ดุย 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 ให้อุ้มเหรอลูก ตั้งใจให้แม่อุ้มเหรอครับ ไปเที่ยวไหนกันดีล่ะ หล่อๆ แล้วอะฮะ โอ้ หล่อๆ แล้วต้องไปเที่ยวใช่ไหม ฮะ เที่ยวไหน เอ้ย ครับ เที่ยวไหนบอกแม่ก่อน เที่ยวไหนดี เที่ยวไหนดีครับลูก <laughs> โอ้ คุยเก่งแล้วเหรอ เออ อุ้ย อ้าว เที่ยวเซ็นทรัลเหรอ โอ้ เซ็นทรัลสุราษฎร์เลยเหรอลูก เออ โอ้ย โอ้ อยากไป เออ อยากไป ตั้งใจอยากไปเหรอ เออ ไปซื้อสระว่ายน้ำกันไหม เออ เด็กว่ายน้ำได้ยังเนี่ย โอ้ ได้แล้ว ไปซื้อสระว่ายน้ำกันดีกว่านะ แม่ไปซื้อสระว่ายน้ำให้ลูกดีกว่า เอา นมไม่กิน ผ้ากับมือเป็นอาหารหลัก นมเป็นอาหารว่าง เออ จ้า เออ ใช่เหรอ แม่พูดถูกเหรอ ฮะ นมเป็นอาหารว่างเหรอลูก ฮะ <laughs> จ้า โอ้ จ้า จ้า เดี๋ยว ครับ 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 แม่สัญญาเดี๋ยวพาไปเที่ยวนะ ถึงไม่ใช่เซ็นทรัลสุราษฎร์ก็ได้ไปที่หนึ่งแหละวันเนี้ย โอเคปะ Are you okay? โอเค โอเค บายบาย <laughs> จ้า จ้า บายบายก่อนนะ บายบาย หยุดถ่ายก่อนนะครับลูก ปุ้ง